สวัสดีครับ ผมแจ็ค S-DIMENSION นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำครับ 6 โน้ตบุ๊กหน้าจอ 16 นิ้วนะครับกับงบประมาณไม่เกิน 30,000 บาทนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2024 นี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าทั้ง 6 รุ่นนะครับก็จะมีตั้งแต่เหมาะสำหรับคนใช้งานทั่วไปนะครับไปจนถึงการใช้งานที่หนักขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างการตัดต่อกราฟิกก็มีให้เห็นในลิสต์นี้เหมือนกันนะครับก็โดยรวมนะครับจะมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับ ในส่วนตัวรุ่นแรกนะครับรุ่นที่1นะครับเรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ขวัญใจมหาชนนะครับอย่างตัว Vivobook 16 นะครับตัวนี้นะครับเป็นรหัส X1605VA นะครับ MB303 นะครับก็จะมาในราคาที่ 14,990 บาทนะครับสำหรับตัวดีไซน์เบื้องต้นนะครับขอบจอก็ถือว่าค่อนข้างบางนะครับ panel เนี่ยได้เป็นแบบ IPS ด้วยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องเว็บแคมมาให้นะครับจอก็สามารถกางได้ 180 องศานะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมนะครับก็อยู่ที่ 1.88 กิโลกรัมนั่นเองครับส่วนในเรื่องตัวพอร์ตเชื่อมต่อก็ถือว่าค่อนข้างครบครับมี USB Type A นะครับเวอร์ชัน 3.2 นะครับจำนวน 2 ช่องที่ด้านขวานะครับแล้วก็มี 1 ช่องที่บริเวณด้านซ้ายนะครับแต่ว่าบริเวณด้านซ้ายเนี่ยยังเป็น USB เวอร์ชัน 2.0 อยู่นะครับส่วน Type C ครับเขาก็มี Type C ที่รองรับในเรื่องของตัว Power Delivery นะครับก็สามารถที่จะชาร์จนะครับผ่าน Power Delivery ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ HDMI 1.4 ก็มีให้ด้วยครับสำหรับตัวสเปคเบื้องต้นครับเข้ามาพร้อมกับ CPU Intel Core i3 ครับ 1315U นะครับเป็น CPU 6 Core 8 Thread นะครับได้การทำงานแบบ 2P Core กับ 4E Core นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ RAM ครับที่ 8 GB นะครับเป็นตัว DDR4 on board นะครับก็จะสามารถอัปเกรดนะครับเพิ่มได้อีก 1 ช่องนั่นเองครับส่วนตัวความจุนะครับเขาก็มาพร้อมกับความจุที่ 512 GB นะครับเป็นตัว M.2 PCIe NVMe นะครับเวอร์ชัน 4.0 นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว Office ติดเครื่องมาด้วยนะครับเป็น Office Home Student 2021 นะครับ Wi-Fi ก็มาพร้อมกับ Wi-Fi 6E ครับ Bluetooth 5.3 นะครับแบตเตอรี่ 3 เซลล์ 42 วัตต์ hour นะครับพร้อมกับประกัน 2 ปี On-Site Service นะครับแล้วก็มีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกด้วยครับสำหรับตัว ASUS รุ่นนี้ครับส่วนจุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนเลยนะครับเขามาพร้อมกับ USB Type C ที่รองรับนะครับในเรื่องของตัว Power Delivery นะครับก็คือรองรับการชาร์จผ่าน Type C ด้วยนั่นเองนะครับใครที่เน้นใช้งานนอกสถานที่บ่อยๆนะครับอยากจะชาร์จนะครับผ่าน power bank แรงต่างนะครับตัวนี้ก็สามารถชาร์จได้เหมือนกันนะครับรวมถึง RAM นะครับก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก 8 GB นะครับแล้วก็มีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกด้วย ASUS เขาก็จะรับผิดชอบนะครับในส่วนค่าใช้จ่ายให้ผู้ใช้งานประมาณสัก 80% ส่วนเราเนี่ยก็จะเสียค่าใช้จ่ายประมาณสัก 20% นะนี่คือในเรื่องของประกันอุบัติเหตุนะครับส่วนความเหมาะสมในการใช้งานเบื้องต้นก็แน่นอนแหละนะครับสายออฟฟิศสายใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็เน้นหน้าจอใหญ่นะครับหรือว่าตัดต่อกราฟิกเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับในระดับเริ่มต้นไม่ได้ advance อะไรมากตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับกับตัว ASUS Vivobook 16 รุ่นนี้ครับ แล้วก็มาถึงในส่วนตัวรุ่นที่ 2 กันแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กจากทาง Acer นะครับนั่นก็คือเป็นตัวซีรีส์ Aspire Lite นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นรหัส AL1651P59K6 นะครับก็มาในราคาที่ 15,990 บาทนะครับสำหรับ panel จอนะครับก็เป็น panel IPS นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องเว็บแคมเช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างเบาเลยครับอยู่ที่ 1.7 กิโลกรัมเท่านั้นเองสำหรับตัว Acer รุ่นนี้นะครับส่วนตัวพอร์ตเชื่อมต่อเบื้องต้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างครบเหมือนกันก็มีในเรื่องของตัว USB Type A เวอร์ชัน3.2 นะครับ2ด้านเลยทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะอยู่ติดกับพอร์ต HDMI 1.4 นะครับแล้วก็ตัว USB Type C ที่รองรับนะครับในเรื่องของตัว Display Port หรือว่าสามารถต่อจอผ่าน Type C ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับส่วนตัวด้านขวาก็อย่างที่บอกครับมีในเรื่องของตัว USB Type A เวอร์ชัน3.2 จำนวน 2 ช่องนะครับติดกับ Micro SD Card Reader นั่นเองครับส่วนในเรื่องตัวสเปคเบื้องต้นนะครับเขาก็มาพร้อมกับตัว Intel Core i5 นะครับ 1235U นะครับเป็น CPU 10 Core 12 Thread นะครับได้การทำงานแบบ 2P Core กับ 8E Core นะครับส่วนตัว RAM ครับเขาก็มาพร้อมกับ RAM 16 GB เป็นตัว DDR5 นะครับความจุที่ 512 GB M.2 PCIe NVMe เวอร์ชัน4.0 นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว Office แท้ติดเครื่องมาให้นะครับเป็น Office Home Student นะครับ 2021 นั่นเองนะครับส่วนตัว Wi-Fi เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับ Wi-Fi 6 นะครับ Bluetooth 5.1 นะครับแบตเตอรี่ 2 เซลล์ 58 วัตต์ hour นั่นเองครับการรับประกันก็จะได้เป็น 2 ปีครับจากทาง Acer นั่นเองครับจุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้ก็แน่นอนนะครับราคานี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับในงบประมาณ 15,900 คุณได้จอ 16 นิ้ว ได้ในเรื่องของตัว i5 1235U นะครับจริงๆ CPU ของเขาเนี่ยก็เปิดตัวมาตั้งแต่ Q1 2022 แล้วนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่เน้นใช้งานทั่วไปนะครับงาน Word Excel ทั่วไปงานเอกสารทั่วไปรวมถึงการตัดต่อกราฟิกเบื้องต้นเล็กน้อยนะครับจริงๆ ปลายปี 2024 แบบนี้เนี่ยก็ยังถือว่าน่าใช้อยู่นะครับซึ่งถ้าเรามาเปรียบเทียบนะครับกับ CPU Gen ที่ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างอีกค่ายหนึ่งที่เป็นตัว AMD Ryzen 5 7520U ตัวนั้นเขาก็เปิดตัวมาตั้งแต่ Q1 2023 หรือว่าปีที่แล้วนี่เอง ประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใกล้กันเลยทีเดียวนะครับกับ CPU Gen ที่ใหม่ขึ้นมาอีกประมาณสัก 1 ปีนะครับก็แน่นอนนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับก็คือตัว i5 1235U เนี่ยก็ยังเพียงพออยู่นะครับสำหรับการใช้งานในปลายปี 2024 แบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็มาถึงในรุ่นที่ 3 นะครับ รุ่นนี้เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS กันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวซีรีส์ VivoBook 16X นั่นเองนะครับสำหรับตัวรหัสรุ่นนะครับ ก็จะเป็นรหัส K3605ZF นะครับ RP795W ก็จะมาในราคาที่ 25,990 บาทนะครับสำหรับตัว panel จอนะครับ ก็จะเป็น panel แบบ IPS นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate ครับที่ 144 Hz นะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดรุ่นที่ผมไม่พูดถึงตัว refresh rate นะครับ รุ่นนั้นเนี่ยก็จะเป็น refresh rate ที่ 60 Hz นะครับ แต่ถ้าเกิดรุ่นที่ผมพูดถึงอย่างรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้ refresh rate ที่มากกว่า 60 Hz นั่นเองครับ อย่างตัวนี้ก็ได้เป็น 144 Hz นะครับสำหรับขอบจอด้านบนเนี่ยก็มีในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องเว็บแคมมาให้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถกางจอได้ 180 องศาตามสไตล์ของซีรีส์ Vivobook นะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมครับอยู่ที่ประมาณ 1.8 กิโลกรัมนั่นเองครับสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อเบื้องต้นเนี่ยก็มีในเรื่องของตัว USB Type A ครับเวอร์ชัน 3.2 ด้านละ 1 ช่องเลยนะครับส่วนตัว USB-C เนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณด้านขวานะครับรองรับนะครับในเรื่องของ Power Delivery ด้วยนะครับก็สามารถชาร์จผ่าน Type C ตัวนี้ได้นะครับส่วน HDMI เนี่ยก็จะเป็น HDMI เวอร์ชัน 2.1 นะครับและก็ที่สำคัญสำหรับรุ่นนี้เลยก็คือได้ในเรื่องของตัวพอร์ต SD card reader ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นในกลุ่มของ Creator นะครับหรือว่าคนที่ใช้งานตัดต่อวิดีโอทำงานกราฟิกเป็นหลักนะครับก็จะมีพอร์ตที่ค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่ใช้งานตรงนี้ด้วยนะครับคุณมี SD card คุณเสียบใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปหาอะแดปเตอร์แปลงให้ยุ่งยากนะสำหรับตัวนี้นะครับส่วนตัวสเปคเบื้องต้นนะครับเขาก็มาพร้อมกับตัว i7 นะครับ 12700H นะครับเป็น CPU 14 Core 20 Thread นะครับได้การทำงานแบบ 6P Core กับ 8E Core นั่นเองครับส่วนในเรื่องตัว RAM นะครับเขาก็มาพร้อมกับ RAM 8 GB on board นะครับเป็นตัว DDR4 นะครับก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก1ช่องเหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัว RAM ครับความจุที่ 512 GB M.2 PCIe NVMe เวอร์ชัน 4.0 นะครับส่วนในเรื่องของตัวการ์ดจอแยกครับเขาก็มาพร้อมกับ NVIDIA GeForce RTX 2050 4 GB นะครับเป็นตัว GDDR6 นะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi 6E นะครับ Bluetooth 5.3 แบตเตอรี่ 3 เซลล์ 50 วัตต์ hour ประกัน 2 ปี on site นะครับแล้วก็มีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกนั่นเองครับก็จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้อย่างที่บอกไปนะครับเขาเน้นในกลุ่มของ Creator นะครับใครที่เน้นตัดต่อกราฟิกนะครับทำงาน 3D นะครับหรือว่ามีเล่นเกม Triple A บ้างอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะแต่สำหรับเกมก็ต้องย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่า TGP การ์ดจอไม่ได้เยอะมากนะครับเน้นทำงานซะเป็นส่วนใหญ่อาจจะปรับประมาณสักเริ่มต้นถึงปานกลางอะไรแบบนี้นะครับก็แล้วแต่เกมนะครับบางเกมก็อาจจะปรับได้สุดเลยนะครับแล้วแต่ว่าเป็นเกมใหม่หรือว่าเกมเก่าด้วยนะครับสำหรับเกม Triple A ต่างๆนะครับแต่ผมก็แอบติดอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของตัว RAM นะครับให้ RAM มาเพียงแค่ 8 GB นะก็แน่นอนนะครับถ้าเกิดใครที่สนใจรุ่นนี้จริงๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าควรจะอัพแรมเพิ่มอีก 8 GB เลยนะครับสำหรับตัว ASUS รุ่นนี้ครับ แล้วก็มาถึงในรุ่นที่ 4 กันแล้วนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับเรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง Dell กันบ้างนะครับ Dell รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ Inspiron 5645 ครับรหัสก็ตามที่ผมขึ้นเลยนะครับส่วนราคาเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับราคาที่ 25,990 บาทนะครับตัว panel จอครับได้เป็น panel แบบ WVA นะครับขอบจอก็ถือว่าบางทั้ง 4 ด้านเลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวด้านบนขอบจอเนี่ยจะไม่ได้มีในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องเว็บแคมมาให้นะครับน้ำหนักโดยรวมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะอยู่ที่ 1.98 กิโลกรัมนะครับแต่ว่าในเรื่องของวัสดุตัวนี้เนี่ยเขาจะได้เป็นตัวอลูมิเนียมเลยนะครับตัวพอร์ต USB นะครับก็ให้ USB 3.2 Type A นะครับ Gen 1 นะครับฝั่งละ 1 ช่องนะครับส่วนตัว Type C ก็มีให้นะครับเป็น Type C แบบ Full Function นะครับก็รองรับนะครับทั้งในเรื่องของการต่อจอ และก็ในเรื่องของการชาร์จผ่าน Type C เลยนะครับแล้วก็บริเวณด้านขวาเนี่ยเขาก็มีในเรื่องของตัว SD card reader มาให้ด้วยนะครับที่จะอยู่ใกล้ๆกับตัว Audio Combo Jack 3.5 มิลนั่นเองครับส่วนตัวสเปคเบื้องต้นนะครับเขามาพร้อมกับตัว AMD Ryzen 5 นะครับ 8540U นะครับเป็น CPU 6 Core 12 Thread นะครับตัว RAM นะครับได้เป็น RAM 8 GB DDR5 นะครับก็สามารถอัพนะครับสูงสุดได้ถึง 32 GB เลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของตัว RAM ของเขาส่วนตัวความจุครับก็ได้อยู่ที่ 512 GB นะครับเป็นตัว PCIe นะครับ NVMe M.2 นะครับแล้วก็มี Microsoft Office Home Student นะครับ 2021 ติดเครื่องมาให้ใช้ด้วยนะครับในเรื่องของ Wi-Fi นะครับได้เป็น Wi-Fi 6E นะครับมาพร้อมกับ Bluetooth นะครับ 5.3 นะครับแบตเตอรี่ 4 เซลล์ 54 วัตต์ hour นะครับแล้วก็ได้เป็นประกัน 2 ปี On-Site Service จากทาง Dell นั่นเองครับก็แน่นอนนะครับจุดเด่นหลักๆเลยก็คือได้ในเรื่องของตัววัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับก็โดยรวมนะครับก็ทำให้ดูค่อนข้างพรีเมียมนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว CPU นะครับก็ถือว่าเป็น CPU ที่ค่อนข้างใหม่นะครับก็เรียกได้ว่าได้เทคโนโลยีการผลิตแบบ 4 นาโนเมตรด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกินไฟน้อยนั่นเองนะครับส่วนออปชันการอัปเกรดก็ถือว่าค่อนข้างจัดเต็มมากๆครับก็สามารถอัพแรมเนี่ยได้สูงสุดถึง 32 GB เลยทีเดียวครับสำหรับตัว Dell Inspiron รุ่นนี้ครับ และในส่วนตัวรุ่นที่ 5 นะครับ รุ่นนี้เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS กันอีกเช่นเดิมนะครับ เป็นซีรีส์ VivoBook 16 เหมือนเดิมนะครับ แต่รหัสรุ่นเนี่ยก็จะเป็นตัวรหัสรุ่น X1605 VAP นะครับ MB517WS นะครับ ก็จะมาพร้อมกับราคาที่ 25,990 บาทนะครับ ตัว panel จอของรุ่นนี้ก็จะเป็น panel IPS นะครับ มีชัตเตอร์ปิดกล้องเว็บแคมนะครับ จอกลางได้ 180 น้ำหนักโดยรวมที่ 1.88 กิโลกรัมนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะได้ดีไซน์เดียวกับตัวรุ่นแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนตัวพอร์ตเชื่อมต่อก็เช่นเดียวกันครับ ก็เหมือนกับตัวรุ่นแรก มีเรื่องของตัว USB Type A เวอร์ชัน3.2 นะครับ 2 ช่องนะครับด้านขวานะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว USB Type C นะครับที่รองรับในเรื่องของตัว Power Delivery ด้วยนะครับ แล้วก็ HDMI 1.4 ก็มีให้เช่นเดียวกันครับ ส่วนในเรื่องตัวสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับ Intel Core 5 นะครับ 120U นะครับ เป็น CPU 10 Core 8 Thread นะครับ ได้การทำงานแบบ 2 P Core กับ 8 E Core นะครับ RAM 16 GB DDR4 On board มา 8 GB นะครับ ก็จะเป็นแบบ Dual Channel นั่นเองนะครับ ส่วนตัวความจุนะครับ ก็จะได้ความจุที่1 TB นะครับ เป็นตัว SSD M.2 PCIe NVMe นะครับ เวอร์ชัน 4.0 นะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของตัว Office Home Student นะครับ 2021 ติดเครื่องมาให้ด้วยนะครับ Wi-Fi ก็จะเป็น Wi-Fi 6E นะครับ พร้อมกับ Bluetooth 5.2 นะครับ แบตเตอรี่ 3 เซลล์ครับ 42 วัตต์ hour นะครับ ประกัน On-Site 2 ปีนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกด้วยนั่นเองครับ ส่วนจุดเด่นหลักๆที่น่าสนใจสำหรับรุ่นนี้ก็แน่นอนครับ เป็นเรื่องของความจุเลยครับที่ให้มาถึง1 เทราไบต์นะครับ ก็ต้องบอกว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ เรียกว่าเก็บข้อมูลกันได้แบบยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับความจุที่1เทราไบต์นะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของ CPU ที่ค่อนข้างใหม่นะ เป็น CPU ปี 2024 อย่างตัว Core 5 นะครับ 120U ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง CPU เหมือนกันที่เน้นไปทางการกินไฟที่ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เรื่องของตัวจอนะครับ ASUS เขาก็มีการเคลมนะครับว่าได้ในเรื่องของมาตรฐานการถนอมสายตานะครับจาก TÜV Rheinland ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับกับตัว ASUS Vivobook 16 รุ่นนี้ครับ แล้วก็มาถึงในส่วนตัวรุ่นที่ 6 นะครับ รุ่นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับจากทาง Lenovo นะครับซีรีส์ IdeaPad Slim 5 ครับ รหัสจะเป็นตัว 16 IMH9 นะครับ ลงท้ายด้วย 0DTA นั่นเองครับ ส่วนราคาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับราคาที่ 26,990 บาทครับ ในเรื่องตัวจอครับเขาก็มาพร้อมกับจอ IPS นะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของขอบเขตสีครับที่เป็นตัว 100% sRGB ด้วยนะครับชัตเตอร์ปิดกล้องเว็บแคมก็มีให้นะครับ วัสดุได้เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็สามารถกางจอได้ค่อนข้างเยอะประมาณนึงเลยครับสำหรับตัว Lenovo รุ่นนี้นะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมของเขานะครับก็จะอยู่ที่ 1.89 กิโลกรัมนั่นเองครับส่วนพอร์ตเชื่อมต่อนะครับก็จะมี USB รองรับทั้งการชาร์จ และก็การต่อจอ 2 ช่องเลย แต่ USB Type A เนี่ยจะมีแค่ด้านเดียวนะครับก็คือจะอยู่บริเวณฝั่งขวามือนะครับติดกับ Micro SD card Reader นั่นเองครับแล้วก็สำหรับตัวสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับ CPU Intel Core Ultra 5 นะครับ 125H นะครับเป็น CPU 14 Core 18 Thread นะครับได้การทำงานแบบ 4 P Core กับ 8 E Core นะครับเรียกว่ามาพร้อมกับการ์ดจอ on board อย่างตัว Intel Arc Graphics ด้วยนะครับส่วนตัว RAM นะครับเขาก็มาพร้อมกับ RAM 16 GB LPDDR5X นะครับความจุได้ที่ 512 GB ครับเป็นตัว SSD M.2 PCIe NVMe นะครับเวอร์ชัน 4.0 x4 นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ Office นะครับ Home Student 2021 มาด้วยนะครับส่วนตัว Wi-Fi นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi 6E นะครับ Bluetooth 5.2 นะครับแบตเตอรี่ 3 เซลล์ 57 วัตต์ hour นะครับพร้อมกับประกัน 3 ปี Premium Care นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็น On-Site Service 3 ปีจากทาง Lenovo นั่นเองครับและส่วนจุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนนะครับว่าได้ไปในเรื่องของวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งตัว Top Case แล้วก็ Bottom Case นะครับอะแดปเตอร์ที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ Type C ด้วยนะครับเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ 65 วัตต์นะครับแล้วก็ CPU นะครับก็ถือว่าเป็น CPU ที่ค่อนข้างจะใหม่มากๆนะครับอย่างตัว Core Ultra 5 นะครับ 125H นะครับก็มีในเรื่องของตัวชิปประมวลผลด้าน AI นะครับหรือว่า NPU ด้วยนะครับสำหรับตัว CPU ตัวนี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็น CPU Gen ใหม่เนี่ยก็จะมาพร้อมกับบัสแรมที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของจอที่มีค่าความเที่ยงตรงของสีในระดับ 100% sRGB ใครที่เป็นสายกราฟิกตกแต่งรูปภาพต่างๆนะครับรวมถึงการตัดต่อวิดีโอต่างๆตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับหรือจะเป็นสาย entertain ก็ได้นะครับเน้นจอสีสดๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ลำโพงเนี่ยก็มาพร้อมกับระบบ Dolby นะครับออปชันการอัปเกรดครับก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับก็มีในเรื่องของตัว M.2 ถึง 2 ช่องเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าเราสามารถเพิ่มความจุตัวเครื่องได้นะครับโดยที่ไม่ต้องถอดตัวเก่าออกนะครับใครอยากเพิ่มอีก 512 GB อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะถอดฝาหลังออกนะครับแล้วก็สามารถใส่เพิ่มที่ตัวบอร์ดได้เลยนะครับสำหรับตัว Lenovo IdeaPad รุ่นนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ list นี้นะครับก็จะเป็น 6 รุ่นตามที่พูดถึงตรงนี้เลยนะครับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับผมก็มีกราฟคะแนนเบื้องต้นนะครับให้ไปช่วยในการเพิ่มการตัดสินใจอีกสักเล็กน้อยนะครับใครที่เน้นใช้งานตรงไหนก็พยายามดูรุ่นที่มีคะแนนสูงๆในด้านนั้นนะครับอันนี้ผมอ้างอิงจากตัวสเปคการ์ดนะครับอาจจะไม่ได้เป็นการใช้งานเครื่องจริงแต่ว่าแน่นอนว่าสเปคนี้เนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนผมก็จะสกอร์คะแนนให้แล้วนะครับก็ลองไปดูเพิ่มเติมกันได้ครับที่ part ถัดไปครับ เอาเลยครับก็หวังว่า list นี้นะครับคงจะช่วยคุณผู้ชมตัดสินใจซื้อโน้ตบุ๊กสักหนึ่งเครื่องได้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับส่วนใครนะครับที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างก็ได้นะครับหรือใครจะไปตั้งกระทู้ที่กลุ่มก็ได้นะครับถ้าเกิดผมรู้ตรงไหนแล้วก็มีเวลาก็จะรีบเข้ามาตอบให้นะครับส่วนในเรื่องของราคาก็ต้องขอย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าราคาเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตผมมีลิงก์ร้านที่แนะนำเอาไว้แล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกดูเลือกชมกันได้เลยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ผมแจ็ค S Dimension เนี่ยก็จะมีประมาณนี้แล้วครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมีอะไรมาพูดถึงกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ